งบดุลบ้างนะฮะ ด้านเดบิต 688,080 และด้านเครดิตของงบดุล จะได้เท่ากับ 177,610.67 ต่อไปก็หาผลต่างระหว่างงบนะครับ เอาเดบิตกับเครดิตในแต่ละงบมาลบกัน เอาผลต่างใส่ด้านที่น้อย ลบกันแล้วในงบกำไรขาดทุนนะครับ จะได้ผลต่าง 514,469.33 ใส่ด้านที่น้อยก็คือฝั่ง 200,000 นะครับ 510,469.33 ตัวนี้ขีดผ่าน ต่อไป งบดุลบ้างนะครับ ลบกันนะครับ ผลต่างได้เท่ากันเลย ใส่ด้านที่น้อยนะครับ เราจะเห็นว่า 100,000 น้อยกว่า 600,000 ดังนั้นใส่ด้านเครดิตนะครับ 510,469.33 ต่อไปก็สรุปจบนะครับ เป็นการรวมยอด ก็ขีดเส้น จบนะครับ รวมกันนะครับ 2 ตัวนี้รวมกันก็คือ 733 560 ชักลงมานะครับ 733 560 งบดุลบ้างนะครับ ชักลงมา 688 080 รวมกัน 688 080 สุดท้ายก็สรุปว่ามันเกิดกำไรหรือขาดทุนนะครับ เราจะเห็นว่าผลต่างมันอยู่ห่างกัน ก็แปลว่าเกิดกำไรนั่นเองนะครับ เราจึงนำคำว่ากำไรสุทธิไปใส่ที่บรรทัดของผลต่าง เขียนว่ากำไรสุทธินะครับ ของผลต่างนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับกระดาษทำการ 10 ช่องนะครับ ในขั้นตอนแรกของการจัดทำงบต้นทุนการผลิตนะครับ ก็เขียนหัวงบ 3 บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกก็คือบริษัทแข็งแรง1จำกัดนะครับ บรรทัดที่2ก็คืองบต้นทุนผลิต ระบุชื่องบนะครับ บรรทัดที่3ก็เขียนรอบระยะเวลาที่เราจัดทำนะครับ สำหรับข้อนี้ก็คือ 1 ปีสิ้นสุด 31 ธันวาคม 2553 นะครับ เสร็จแล้วนะครับหัวงบ3บรรทัด ต่อไปเราก็เริ่ม เขียนรายละเอียดของงบกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปนะครับ ก็ประกอบด้วย วัตถุดิบต้นงวดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูในกระดาษทำการในช่องของงบต้นทุนการผลิตเราก็จะพบว่าวัตถุดิบต้นงวดเท่ากับ 25,960 นะครับ เมื่อเราใส่ตรงเลขนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติ๊กทีละตัวเลยนะครับในกระดาษทำการ 25,960 นะครับอยู่ในช่องงบต้นทุนผลิตนะครับ ต่อไปนะครับจะต้องบวกกับซื้อนะครับซื้อวัตถุดิบ เราก็ดูในกระดาษทำการนะครับซื้อวัตถุดิบมีเท่ากับ 45,000 นะครับ เอามาใส่ในงบต้นทุนผลิตนะครับ เขียนว่าบวกซื้อนะครับ 45,000 มีค่าขนส่งเข้านะครับ 6,000 นะครับ เอาไปบวกกับซื้อด้วยนะครับ ค่าขนส่งเข้า บวกกันแล้วนะครับจะได้เท่ากับ 51,000 ต่อไปนะครับเราก็ เอารายการหักนะครับ เอามาหักออกจากยอดซื้อด้วยนะครับเพราะว่าในกระบวนการหายอดซื้อสุทธินั้นประกอบด้วยซื้อบวกค่าขนส่งเข้า หักส่งคืนและส่วนลดรับนะครับดังนั้นถ้าเกิดในโจทย์ข้อนี้มีส่งคืนและส่วนลดรับนั้นจะต้องนำมาหักกับยอดซื้อก่อนนะครับ เราก็ดูนะครับว่าเรามี ส่งคืนและส่วนลดรับหรือไม่นะครับเราก็จะเห็นว่า มีส่งคืนและส่วนลดรับนะครับส่งคืนเท่ากับ 4,500 ส่วนลดรับเท่ากับ 1,920 นะครับสองรายการนี้เป็นตัวหักนะครับเอาไปใส่ในงบต้นทุนผลิตด้วยนะครับ ส่งคืนและส่วนลดรับ 4,500 1,920 เอามารวมกันนะครับ 2 ตัวนี้เป็นรายการหัก รวมกันแล้วจะได้เท่ากับ 6,420 นะครับ เมื่อเป็นตัวหักก็เอาวงเล็บเข้าไปใส่ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะนำ 51,000 นะครับ ลบกับ 6,420 จะเหลือเท่ากับ 44,580 44,580 ตัวนี้นะครับ ก็คือยอดซื้อในงวดนี้นั่นเองนะครับ ในปี 53 เราซื้อเข้ามาใหม่เนี่ยเท่ากับ 44,580 ในขณะที่ของเก่าที่เหลืออยู่จากงวดก่อนเนี่ยมีเท่ากับ 25,960 เนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเรามีวัตถุดิบทั้งสิ้นเท่าไหร่ เราก็นำของใหม่กับของเก่าเนี่ยนะครับ มารวมกัน ดังนั้นผมก็จะนำ 25,960 บวกกับ 44,580 นะครับ จะได้เท่ากับ 70,540 เมื่อมีของใหม่ของเก่ารวมกันก็หมายความว่ารวมกันแล้วก็คือวัตถุดิบที่มีทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เขียนรายละเอียดของมันว่ามันคือวัตถุดิบ ที่มี ทั้งสิ้น ต่อไปนะครับ หัวข้อนี้เราบอกว่าเราต้องการหาว่าเราใช้วัตถุดิบไปเท่าไหร่ในงวดนี้นะครับ พอเรารู้แล้วว่าเรามีวัตถุดิบทั้งสิ้นเท่านี้ เราก็หักกับวัตถุดิบปลายงวดนั่นเองนะครับ สำหรับวัตถุดิบปลายงวดนะครับ เราก็ดูที่กระดาษทำการนะครับ เราเคยบันทึกวัตถุดิบปลายงวดนะครับ ด้วยเลขที่ 105 ไว้ข้างล่างเนี่ยนะครับ เท่ากับ 5,000 นะครับ เรานำ 5,000 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหักนะครับ เพื่อหาวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปทั้งสิ้นนะครับ เพราะงั้น 5,000 นี้นะครับ ก็มาหักกับ 70,000 นะครับ ใส่วงเล็บนะครับ เป็นตัวหัก หักกันแล้วนะครับ จะเหลือเท่ากับ 65,540 นะครับ ออกยอดไปทางขวาสุดเลยนะครับ ตัวนี้แหละครับ คือวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปในการผลิตของงวดนี้นะครับ